ติกาอยู่ตรงพระแม่ศรีพระแม่โสมานี่จะให้นั่งยังไง จะเอาเก้าอี้หรือจะเอา อาสน์สงฆ์ นี่พระเรา30กว่ารูปนี่ ธรรมดาเนี่ย <laughs> นี่หาที่นั่งยังไงกันเอาหรือจะนั่งหรือเราจะเอาที่ลานธรรมเราปูที่ลานธรรมอย่างเงี้ยเป็นชั้นเป็นชั้นนั่งลานธรรมไอ้คนเขาทำพิธีก็เอาพระมหาเถระไปสัก5 รูป10 รูปเอาเก้าอี้ไปตั้งอย่างนั้น เออ มันจะได้อยู่ในพิธีส่วนที่พระเยอะๆก็อยู่ตรงลานธรรมอย่างเงี้ย นะ ปูเสื่อตรงนั้นอาสนะตรงนั้นเวลา ดึงสายสิญจน์ดึงอะไรไปแล้วก็ มาไออภิธรรมมาติกาเนาะ ถ้าเราไปนั่งตรงนั้นหมดมันไม่มีที่นั่งหรอก เอาสักพระคุณเจ้าสัก10 รูปอยู่ตรงพิธีเนาะ นอกนั้นไปนั่งอยู่ตรงลานธรรมปูเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วก็นั่งเป็นแถวตรงนั้น ดึงสายสิญจน์ไปเอา เขาอยากถ่ายรูปก็ได้ถ่ายรูปเครื่องบวงสรวงกับถ่ายรูป ที่14ตอนเย็นนะ ได้ถ่ายเครื่องบวงสรวงกับถ่ายผ้าไตรกับถ่ายสังฆทาน พอเป็นพิธี ส่วนผ้าไตรกับสังฆทานที่เราไปวางไว้นี่ก็คือจบเลย คือไม่ต้องไปขยับเขยื้อนอะไรมันอีกคือให้มันเสร็จทีเดียว ทีนี้ ที่คุยกันไว้ เรื่องของ โต๊ะจีน